สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนรูปแบบการแสดงเวลานะครับใน Windows 7 ลองสังเกตดูทางมุมทางด้านขวามือของหน้าจอนะครับ มุมทางด้านล่างนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เป็นเวลา 06.08 PM นะครับ ก็คือเป็นช่วงเวลา 6 โมงเย็น แต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ จาก 6 นาฬิกา 9 นาที PM ตัวนี้นะครับ ให้เป็นเวลา 18 นาฬิกา 9 นาทีได้นะครับ โดยวิธีการ คลิกตรง ตัวที่เป็นแสดงเวลาตัวนี้ได้เลยนะครับ ที่หนึ่งครั้ง มันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา ก็มาคลิกเลือกตรงที่ Change Date and Time ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป เมื่อมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ก็มาคลิกเลือกตรงที่ Change Date and Time ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็มาเลือกตรง Change Calendar Setting ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็มาเลือกที่แถบ Time ตรงนี้ เราจะเห็นว่า ตัวอย่างของการแสดงผลตรงนี้นะครับ ก็คือมันเป็น 06.10 PM นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็น 06.10 03 PM ถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนเป็น 18 นาฬิกาเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรง short time ตัวนี้นะครับ ก็ เลือกไว้เป็น HH กับ MM ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรง long time ตัวนี้นะครับ ก็เลือกไว้เป็น HH MM SS คือตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดที่ apply นะครับ กดที่ apply เลย เมื่อเรากด apply จะเห็นว่าการแสดงตัวอย่างตัวนี้นะครับ example ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงให้เราว่าตัวนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกา 10 นาทีนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่โอเคตรงนี้ได้เลย มาหน้าต่างนี้ก็กดโอเคได้เลยนะครับ เมื่อเรากดโอเคมันก็จะออกไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็กดโอเค มาตรงนี้ก็กดโอเคได้เลย หลังจากนั้นก็มาดูตรงเวลาที่มุมทางด้านล่างขวามือของหน้าจอนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เวลานะครับได้เปลี่ยน รูปแบบการแสดงไปแล้วนะครับ ก็คือเป็น 18 นาฬิกา 11 นาทีนะครับ คือรูปแบบเดิมมันก็จะเป็น 06.11 นาที PM นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านใดที่ ต้องการจะเปลี่ยนรูปแบบการแสดง เวลาของ Windows 7 นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ตามวิธีการที่ผมแนะนำไว้ในคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ